มากคือแบบเราไปเที่ยวมาเราได้อันนี้มาด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โทรศัพท์เก็บก่อนเนาะ เปิดเทอมมาเป็นไงบ้างในช่วงปิดเทอมไปเที่ยวสนุกไหม
สนุก
นี่วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัว
สวัสดีเราชื่อคุณมารินนะ ชื่อเล่นชื่อจูนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ครูฝากเพื่อนใหม่ด้วยเนาะ เพื่อนมาใหม่นะคะ อาจจะยังไม่รู้จักสถานที่โรงอาหารห้องเรียน ก็พยายามพาเพื่อนไปด้วยอย่าทิ้งกันนะคะ เพื่อนห้องเดียวกันเนาะ พยายามช่วยเหลือกันนะคะ
ข้อต่อไปเรียนอะไรเหรอ
พละอ่ะ จูนซื้อชุดยัง
ซื้อแล้วแหละแต่ว่าครูเขายังไม่เอาไปให้ แล้วสนามบาสข้างหลังทำไมมีแต่เด็กผู้ชายเล่นนะผู้หญิงไม่เห็นเล่นเลย ก็คือไม่ชอบผู้หญิงเล่นด้วย
จริง พอเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงนะก็ชอบคิดว่าเราอ่อนแอ เล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นอ่ะโคตรเหยียดเลย
งั้นถ้าเราไปขอเล่นเขาจะให้เล่นปะ
ก็ได้นะถ้าแกกล้าไปขอ ตอนเย็นแกก็ลองไปขอ
เฮ้ย แบ่งกลุ่มกันอยู่เหรอ ขอเล่นด้วยคนดิ
เธอเป็นผู้หญิงอ่ะมันเล่นไม่ได้หรอกอ่อนแออย่างเงี้ย
ใช่พี่
เออ
เฮ้ย อย่ามาดูถูกกันดิ
ก็ดูถูกอยู่นี่แหละ ไป ไปนั่งไป เล่นไม่ได้หรอก ทีมเต็มแล้วด้วยเนี่ย
เล่นได้ไง
ออก ไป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 
จีโน่ตรงเป็นเต่าโคตรเบาอ่ะ จริงดิ
ลุงคะจอดป้ายหน้าให้ด้วยนะคะ
รถจะออกแล้วนะ
รอหนูก่อนค่ะ
เป็นผู้ชายซะเปล่า ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย ความเสียสละไปอยู่ไหนหมด
เอาละค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของความเสมอภาคทางเพศกันนะคะ ในสมัยก่อนผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากเลย ผู้ชายจะถูกมองว่าเป็นช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะก็จะถูกกดขี่แล้วก็ทำงานได้แค่บางอย่าง ปัจจุบันต่างกันแล้วนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ มีความเสมอภาคกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การแสดงความคิดเห็นหรือการรับบทบาทหน้าที่ทางการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราจึงไม่มีการแบ่งแยกทางเพศ หรือการแบ่งแยกชายหญิงนะคะ
เฮ้ย วันนี้ขอเล่นด้วยได้ปะ
ก็ที่บอกไปเมื่อวานอ่ะไม่รู้เรื่องเหรอ ไม่ต้องเล่นหรอก ไปนั่งรอนู่นไป ไปนั่งอยู่นู้น
ได้
อ้าวน้องเด็กใหม่เหรอไม่เคยเห็นหน้าเลยมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ขอพวกนั้นเล่นบาสแล้วพวกนั้นไม่ให้เล่นสักทีอะดิ
อ๋อ ฮะ เฮ้ยน้องมารวมนี่ก่อน
ครับ
ให้เด็กใหม่มาเล่นบ้างสิ
โอ้พี่ แบบ ดูไม่น่าเล่นเก่งเลยพี่ พวกผมก็กำลังซ้อมกันอยู่อ่ะ
เฮ้ยเอาหน้า
โอ้
ให้เพื่อนเล่นบ้าง
ก็ได้ครับครับ
มา โอเค เห็นไหมน้อง ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะมันก็มีสิ่งที่ถนัดและไม่ถนัดเหมือนกัน ดังนั้นเราไม่ควรดูถูกกันที่ภายนอกรู้ไหม
ครับพี่
เข้าใจไว้ด้วย
ครับ
อืม
ที่แรกพี่ก็มองนึกว่าเป็นผู้หญิงอ่ะแบบนึกว่าไม่เก่งเลยโอ้โหโคตรเก่งอ่ะ
ผมก็ไม่ต่างอะไรจากพี่หรอก
ฮะ
มองเหมือนกันเหมือนกันแหละพี่
ใช่
เอ้าเมย อ้าวจูน นะ เจอคนนี้อีกแล้ว เฮ้ย นั่นขาเขาเป็นแผลนี่ เมื่อวานที่เขาไม่ลุกให้ผู้หญิงคนนั้นนั่ง เพราะแบบนี้นี่เอง